วย หมอกสวยๆ กันค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หมอกเด้อค่ะนั่น ควันอยู่บนภูเขาน่ะเนาะค่ะเนาะ เนี่ยแม่แดงจะถ่ายจากมุมสูงลงไป เห็นบ่คะ ฝนยังย้อยอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ น่ะ เห็นบ่คะ อายหมอกก็จะควันตามที่แม่แดงถ่ายอยู่เด้อค่ะ มองไปฝั่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหารค่ะ บนหอแก้วของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือหมอกค่ะ นั่นเห็นบ่คะ ฝนตกใหม่ๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ เห็นบ่คะ ฝนยังย้อยอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ น่ะ เห็นบ่คะ อายหมอกก็จะควันตามที่แม่แดงถ่ายอยู่เด้อค่ะ มองไปฝั่งกำลังหลายเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่คะ ทิวทัศน์สวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้ามาฝากเพื่อนๆ นกโผยบินเนาะค่ะ ยังควันอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ ตรงที่แม่แดงถ่ายค่ะ แม่น้ำโขง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ซูมเข้าไปเห็นหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขง สวย หมอกสวยๆ กันค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หมอกเด้อค่ะนั่น ควันอยู่บนภูเขาน่ะเนาะค่ะเนาะ เนี่ยแม่แดงจะถ่ายจากมุมสูงลงไปค่ะ บนหอแก้วของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือหมอกค่ะ นั่นเห็นบ่คะ ฝนตกใหม่ๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้ฝนตก กำลังหลายเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่คะ ทิวทัศน์สวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้ามาฝากเพื่อนๆ นกโผยบินเนาะค่ะ ไปค่ะ บนหอแก้วของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือหมอกค่ะ นั่นเห็นบ่คะ ฝนตกใหม่ๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้ฝนตก สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหารเนาะค่ะเนาะ แม่แดงก็เลยขึ้นไปชมบนหอแก้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามบ่คะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งติละค่ะ หมอกค่ะ บนหอแก้วของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือหมอกค่ะ นั่นเห็นบ่คะ ฝนตกใหม่ๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้ฝนตก ถ่ายลอดกระจกออกไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า จะบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนเนาะค่ะเนาะ ถนนเลียบแม่น้ำยังควันอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ ตรงที่แม่แดงถ่ายค่ะ แม่น้ำโขง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งทางไกลนำเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กล้องจะตั้งเป็นจุดเป็นจุดให้เฮาส่องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะแม่แดงส่องเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหารค่ะ สวยงามบ่คะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งติละค่ะ หมอกจกไว้เพื่อความปลอดภัยค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย แม่แดงก็จะถ่ายลอดกระจกลงไปเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เพิ่นมีกล้องให้ส่อง ทางโน้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขงกำลังหลายเลยค่ะ นี่เห็นบ่คะ จะยังควันอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ ตรงที่แม่แดงถ่ายค่ะ แม่น้ำโขง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถ่ายลอดกระจกออกไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า จะบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนเนาะค่ะเนาะ ถนนเลียบแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ แม่แดงก็เลยขึ้นไปชมบนหอแก้วค่ะ นี่ค่ะ ซูมเข้าไปเห็นหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขง น้ำ ถ่ายลอดกระจกออกไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า จะบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนเนาะค่ะเนาะ ถนนเลียบแม่น้ำประเทศเพื่อนบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กระจกเพิ่นกั้นไว้ ก็จะมัวๆ แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ที่มุมสูงเพิ่นต้องติดกระจก สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหาร สวย หมอกสวยๆ กันค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หมอกได้ค่ะนั่น ควันอยู่บนภูเขาน่ะเนาะค่ะเนาะ เนี่ย แม่แดงจะถ่ายจากมุมสูงลงไป ถ่ายลอดกระจกออกไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า จะบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนเนาะค่ะเนาะ ถนนเลียบแม่น้ำขันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไปบนชั้น 7 เนาะค่ะเนาะ ของหอแก้วจังหวัดมุกดาหารค่ะพี่น้องจ๋า มาชมทิวทัศน์สวยๆ เนาะค่ะเนาะ แม่แดงก็เลยขึ้นไปชมบนหอแก้วค่ะ นี่ค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไปบนชั้น 7 เนาะค่ะเนาะ ของหอแก้วจังหวัดมุกดาหารค่ะพี่น้องจ๋า มาชมทิวทัศน์สวยๆ กำลังหลายเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่คะ ทิวทัศน์สวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้ามาฝากเพื่อนๆ นกโผยบินเนาะค่ะ เห็นบ่คะ ฝนยังหย่อยอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ น่ะ เห็นบ่คะ อายหมอกก็จะควันตามที่แม่แดงถ่ายอยู่เด้ค่ะ มองไปไฟค่ะ บนหอแก้วของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือหมอกค่ะ นั่นเห็นบ่คะ ฝนตกใหม่ๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้ฝนตก กำลังหลายเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่คะ ทิวทัศน์สวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้ามาฝากเพื่อนๆ นกโผยบินเนาะค่ะ เนาะค่ะเนาะ แม่แดงก็เลยขึ้นไปชมบนหอแก้วค่ะ นี่ค่ะ ซูมเข้าไปเห็นหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขงนะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหาร หมอกสวยๆ จ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เนาะค่ะเนาะ แม่แดงก็เลยขึ้นไปชมบนหอแก้วค่ะ นี่ค่ะ บนหอแก้วของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือหมอกค่ะ นั่นเห็นบ่คะ ฝนตกใหม่ๆ ค่ะพี่น้องจ้า เมื่อคืนนี้ฝนตก ประเทศเพื่อนบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ กระจกเพิ่นกั้นไว้ ก็จะมัวๆ แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ที่มุมสูง เพิ่นต้องติดกระจกเบิ่งทางไกลนำเด้อค่ะพี่น้องจ้า กล้องจะตั้งเป็นจุดเป็นจุดให้เฮาส่องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ แม่แดงส่องเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาค่ะ ยังควันอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ ตรงที่แม่แดงถ่ายค่ะ แม่น้ำโขง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่คะ ฝนยังหย้อยอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ น่ะ เห็นบ่คะ อายหมอกก็จะควันตามที่แม่แดงถ่ายอยู่เด้ค่ะ มองไปฝั่ง พี่น้องจ๋า สวยงามบ่คะ เอาบรรยากาศสดชื่นสดชื่นมาฝากเพื่อนๆ กันเนาะค่ะเนาะ แม่น้ำโขงสวยๆ เบิ่งทางไกลนำเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กล้องจะตั้งเป็นจุดเป็นจุดให้เฮาส่องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ แม่แดงส่องเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาค่ะ เบิ่งทางไกลนำเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กล้องจะตั้งเป็นจุดเป็นจุดให้เฮาส่องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ แม่แดงส่องเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหาร ถ่ายลอดกระจกออกไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า จะบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนเนาะค่ะเนาะ ถนนเลียบแม่น้ำกำลังหลายเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่คะ ทิวทัศน์สวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้ามาฝากเพื่อนๆ นกโผยบินเนาะค่ะ โขงของเพิ่นค่ะ เป็นถนนหลักของเมืองมุกดาหาร เพิ่นจะให้เฮาชมจากมุมสูงลงไปนะคะพี่น้องจ๋า นี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหาร สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แดงพาไปเที่ยวไปกิน จะพามาชมบนที่สูงของเมืองมุกดาหาร ทางโน้นก็จะเป็น แม่น้ำโขงค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขงกำลังหลายเลยค่ะ นี่เห็นบ่คะ จะกำลังหลายเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่คะ ทิวทัศน์สวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้ามาฝากเพื่อนๆ นกโผยบินเนาะค่ะ ถ่ายลอดกระจกออกไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า จะบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนเนาะค่ะเนาะ ถนนเลียบแม่น้ำจกไว้ เพื่อความปลอดภัยค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย แม่แดงก็จะถ่ายลอดกระจกลงไปเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เพิ่นมีกล้องให้ส่องหมอกสวยๆ จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขงกำลังหลายเลยค่ะ นี่เห็นบ่คะ จะมันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไปบนชั้น 7 เนาะค่ะเนาะ ของหอแก้วจังหวัดมุกดาหารค่ะพี่น้องจ๋า มาชมทิวทัศน์สวยๆ ซูมเข้าไปเห็นหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขงนะ ซูมเข้าไปเห็นหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำโขงนะเนาะค่ะเนาะ แม่แดงก็เลยขึ้นไปชมบนหอแก้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ฝนยังหย่อยอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ น่ะ เห็นบ่คะ อายหมอกก็จะควันตามที่แม่แดงถ่ายอยู่เด้